ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนนะครับ ตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบเบสิกนะครับ จุดแรกนะครับ หรือ point แรกอ๊อดนำพาในการ cut หรือการแบ่งในโซนของซีกด้านข้างนะครับ โดยการวางอยู่ระดับบ่านะครับ การ cut หรือการตัดนะครับ คุณน้องเขาต้องการให้ลักษณะของ long hair หรือเป็นแนวของเป็นบ๊อบนะครับ เพื่อลักษณะของการรักษาหรือลักษณะของรูปทรงไว้นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางดีกว่านะครับ ที่อ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของบ๊อบเบสิกมาเล่าสู่กันฟัง point ลายแนวนะครับ จากที่เรา cut หรือตัดในโซนของซีกด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของซีกด้านหลังนะครับ เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ให้เขาออกมาได้โค้งมนหรือกึ่งลักษณะของแนวของบ๊อบ จากจุดแรกนะครับที่เรามีการ cut หรือตัดไว้แล้ว <coughs> เราก็แบ่งนะครับวางที step run ทีละ section เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงนะครับ โดยฉันใช้เป็น guideline หรือเกณฑ์จากการที่เรา cut หรือตัดไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแนวทางดีนะครับ การเรียนรู้ในแขนงของการตัดผมบ๊อบเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเรานะครับคุยหรือสอบถามว่าต้องการสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับนะ You can speak English ครับ <laughs> I can speak a little bit เขาถามว่าเราพอพูดได้ไหมครับพูดได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> การคุยนะเขาบอกว่าเขาต้องการลักษณะของการไล่ <coughs> ในกึ่งของลักษณะของ long hair หรือการที่ลักษณะที่จะเลี้ยงเนื้อผมไว้นะครับ ต้องยอมนะครับว่าการ cut หรือการตัดในแนวของนะครับเป็นลักษณะของผมฝรั่งเนี่ยนะครับ บางทีเขาเส้นเล็กหรือเบานะครับ สิ่งที่เขาหวงแหนก็คือการที่เขาต้องการลิขสิทธิ์หรือลักษณะแนวทางดีกว่านะครับ บางทีเขาต้องการแบบผมยาวนะครับ อย่าง long hair เนี่ยเราไป cut เขา short hair เนี่ยเขาอาจจะฟ้องนะครับ หรือลักษณะของเรียกร้องเราได้ อันนี้เป็นหลักการดีกว่านะครับ เป็นการทำงานที่อ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดีอ๊อดเคยนะครับ เคยไปอยู่ที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษ ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อนมีกึ่งของซาลอน หรือเป็นร้านของเสริมสวยนะครับ <coughs> เป็นกึ่งแนวของยูนิเซ็กมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ อ๊อดได้ไป <coughs> เป็นช่างนะครับ ก็ 3-4 ปีนะครับ อยู่ที่ลอนดอนแถวโซโหนะครับ แถวออกฟอร์ดสตรีทนะครับ แถวซิปไมเคิลนะครับ หรือเป็นลักษณะของกรีนพาร์ค area พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยจะมีลักษณะของคนไทย ก็มีนะครับนะที่เขามาอยู่แถวไชน่าทาวน์ส่วนนะครับการที่เรานะครับได้ลูกค้ากึ่งของนะครับ อาจจะเป็นฝรั่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับ การที่เราแต่ละวันเนี่ยเราได้มีโอกาส รับลูกค้านะครับ หรือลักษณะของการที่เราทำงานเนี่ยเรามีโอกาสสัมผัสเขานะครับ สิ่งที่เขาแน่นอนนะครับเขาต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ การที่เราจะไปตัดผมนะครับ หรือลักษณะของการ <coughs> ที่จะมา change color เนี่ยเขามีการ book ในที่นี้ความหมายของผมก็คือมีการ record หรือมีการ book ที่ว่าอาทิตย์เนี้ยนะครับเขาต้องการ cut นะครับ หรือลักษณะของการทำอะไร บางท่านก็อาจจะเป็น change color นะครับ ก็คือการดัด บางท่านก็อาจจะเป็น rebonding นะครับ หรือเป็นการเขาเรียกอะไรนะ ยืดหรือลักษณะของการนะครับ หรือลักษณะของการ permanent ทุกอย่างนะครับในแขนงของเสริมสวยบางทีก็มีกึ่งของเจ้าสาวนะครับ การทำงานในรูปแบบของเขาเรียกว่าเป็นเจ้าสาวนะถ้าบ้านเราเขาเรียกว่า bridal นะครับ makeup ก็คือการแต่งหน้าและทำผม อันนี้ก็คือเป็นแนวของ <coughs> นางแบบนะครับนะ ส่วนเจ้าสาวเขาเนี่ยก็คือการดัดเป็นกึ่งของ curling หรือลักษณะเอาลอนหรือหลอดเป็นผมหยิกนะครับนะส่วนการที่ออสตัดอย่างเห็นที่เนี่ยครับแล้วเราก็มาไล่ปลายผม ส่วนการม้วนนะครับ เราควรจะต้องม้วนให้เขาเป็นหลอดหรือเป็นสปริง อันนี้ก็คือการทำงานในรูปแบบที่เขาต้องการ เสร็จแล้วนะครับเขามาแต่งหน้าก็คืออาจจะไม่แต่งลักษณะของโทนจ๋านัก หรือเป็นเปรี้ยวนะครับ คือแต่งแบบ soft ๆนะครับ ส่วนผมก็อาจจะรวบขึ้นไปแล้วก็เหลือชายนะครับ อาจจะเหลือปลอยของโซนของซิกด้านหน้านะครับ ให้เป็นวุ้งวิงวุ้งวิงส่วนท้ายทอยกันเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะพับนิดนึงนะครับ หรือเป็นลักษณะของการยกขึ้นไปแล้วก็ใส่เกนแคปเป็นหมวกเป็นตะข่ายนะครับ <coughs> เพื่อลักษณะของการที่เขาเรียกอะไรนะ ให้ดูลักษณะของการหวานนะครับ อันนี้คือเป็นการทำงานแบบ virgin เลยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เป็นลักษณะของการที่เขาชอบแบบนั้นดีกว่านะครับ การทำงานแบบฝรั่งเช่นเดียวกันนะครับ การที่เขามาร้านเสริมสวย เขาต้องการนะครับ คือ trim เขาต้อง trim นะครับคำว่า trim ก็คือการเล็มหรือการตกแต่งนะครับ อันนี้เราจะไป <coughs> นอกเหนือเขาไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นแล้วว่าเขาสามารถที่จะฟ้องนะครับ ตรงนี้กับเราได้นะครับ ส่วนการทำเคมีอันนี้เป็นหัวใจสุดยากเลยครับ ถ้าเราทำผมเขาเสียเนี่ยแน่นอนนะครับ ผมฝรั่งบางทีเราเห็นเขาสวยงาม แต่จริงๆ ผมเขาเป็นผมที่บอบบาง หรือลักษณะของการที่เขาเรียกว่าทำเคมีนะ บางทีเราเห็นว่าผมเขาโอ้โหออกมาสีขาว สีบลอนด์ออกมาได้สวยมาก อันนี้ก็คือการ change color นะครับ หรือเขาทำเคมีหรือทำสีนะครับ เด็กนะครับ ผมที่แข็งแรงหรือผมที่สวยเนี่ยตั้งแต่นะครับถึง 16 ขวบนะครับ1ถึง16 ขวบเนี่ยสภาพที่เขาผมเขาแข็งแรงเนี่ยจะออกมาได้สวย ส่วนถ้าเกินไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการทำเคมีนะครับนะจะมีการ change color หรือการทำเคมีหรือการทำสี สีที่เขาใช้มากที่สุดก็คือคล้ายๆกึ่งของบลอนด์นะครับหรือเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ golden หรือทองนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีการประยุกต์ในลักษณะของสีเทาออกมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับ เพราะเราได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะเราจะรู้นะครับ ส่วนผงฟอกนะครับ อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะผมเขามีผงฟอกนะครับถึง 25%นะครับ peroxide หรือเป็นไฮโดรเจนนะครับ อันนี้มากกว่าเราบ้านเราเท่าหนึ่งครับ บ้านเรามีแค่ 12 นะครับ แต่ที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษเนี่ยนะครับเขามีถึง 25% นะถือว่าเป็น เขาเรียกว่าแรงนะแรงสุดๆ แต่อาจจะเพราะสภาพของผมเขาหรือนะครับหรือลักษณะของเคมีเขาก็มีตัวปกป้องหรือตัวดูแลนะครับก็ได้มีโอกาสในการนะครับบินไปที่ปารีสนะครับหรือติดกันที่ลอนดอนที่อังกฤษเนี่ยเราสามารถที่จะนั่งรถไฟนะครับความเร็วสูงนะครับหรือเป็นการข้ามเรือนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะบินหรือข้ามไปที่ฝรั่งเศสได้ <coughs> การที่เราข้ามไปปั๊บก็เหมือนอย่างที่บอกเราได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ L'Oréal de Paris หรือที่ฝรั่งเศส เราก็เอาตัวนะครับหรือเป็นตัว master หรือตัวหลักการเขาเนี่ยมาในแขนงที่เราศึกษาเนี่ยมาแผนหรือมาแบ่งให้เพื่อนให้น้องตลอดจนช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับ 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube นะครับ Facebook Live และช่องเรียวนะครับ ส่วนการทำงานแบบกึ่งของ Slowly ในยีที่พี่ออสบอกแล้วว่า ถ้าเป็นคนไทยนะครับเราสามารถที่จะเล่นกรรไกรได้เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ถ้าเป็นลักษณะของต่างชาตินะครับ อันนี้ต้องควรระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดไปพลาด หรือไปสั้นเกินตามที่เขากำหนด หรือผมเป็นขั้นตอน หรือเป็นไม่ได้ตามที่เขากำหนดนะครับ อันนี้ก็นะครับก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับ ว่าการที่เราจะทำงานในแนวของลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นแนวของผมที่เขาค่อนข้างที่เส้นผมบางนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับเขาห่วงเนื้อผมนะครับ การทำงานในรูปแบบของคนที่แต่ละท่านเนี่ยเขาห่วงเนื้อผมเนี่ยเราควรจะต้องระมัดระวัง ความหมายก็คือการที่เราจะ cut หรือจะตัดนะครับ point จุดต่างๆเนี่ยแต่ละ section step เนี่ยเราก็ควรระมัดระวังนะครับ ส่วนที่ดีที่สุดอย่างที่บอกว่าควรจะต้องสื่อสารนะครับนะก่อนเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมีการสื่อสารนะครับ คือวันนี้คุณต้องการอะไรนะครับนะแต่เขาบอกว่าเขาต้องการ cut โอเคเขาต้องการ change color นะครับโอเคนะครับ เขาต้องการเปลี่ยนเป็นสีผม ที่ดูในกึ่งของแบบไม่ได้จ๋ามากแบบบ้านเขาเกินไป เขาต้องการที่เป็นเหมือนกับเปลี่ยนแปลงให้ออกมาได้สวยออสก็มีการเปลี่ยนหรือลักษณะของสีผมก็ออกมา เราใช้เป็นพริสนะครับนะออกมาเขา happy นะครับว่าการทำงานในรูปแบบของเราเนี่ย <coughs> นะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราทำงานละเอียด แล้วก็ทำความได้ตามสีตามปกที่เขาต้องการนะครับ ส่วนที่ดีมากที่สุดก็คือการที่เราลง color cream ไปเนี่ยไม่ไปทำลายผิวนะครับ หรือแสบหรือมีกลิ่นเหม็นนะครับ สุดท้ายพอจบออกมาผมเป็นประกายหรือความเงานะครับออสใช้เป็นลักษณะพลีทหรือเป็นลักษณะแนวของออร์แกนิกนะครับ100%นะครับ อันนี้เป็นออร์แกนิกโดยตรงนะครับ พอเราสัมผัสหรือลักษณะของการโดนผิวเขาหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่ระคายเคือง หรือลักษณะของกลิ่นจะไม่เหม็นมือแรงแบบมีแอมโมเนียในที่ลักษณะของแรงๆ happy มากครับเขา happy มากครับเขาบอกเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ หรือเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาทำอีกนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ก็ลองตามดูนะครับว่าผลงานที่ออส สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO by Academy นะครับเอาแนวทางนะครับหรือการแผนอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้ง